โอเคนะครับผม
くだらん。
最高だぜ、ベジータ。
俺は孫悟空でもベジータでもない。俺は貴様を倒す者だ。
ก็มาแล้วนะครับผมสำหรับตัวที่คนรอคอยมาในครบรอบ6ปีนะครับผม ซุปเปอร์ไซย่า4โกจิต้านะครับผม นะครับผมแล้วก็เข้ามาสู่ในเกม Dragon Ball Legends เป็นที่เรียบร้อยนั่นเอง ตัวละครที่ทุกคนนะแบบ ค่อนข้างที่จะอยากแบบให้มันเข้ามามากที่สุดนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวละครที่เท่นะครับผมเท่แล้วก็ ค่อนข้างที่แบบคนส่วนใหญ่เนี่ยถึงมันจะไม่ canon ก็คนเขาชอบมากๆเลยนั่นเอง แล้วก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองตอนนี้ผมเตรียมเพชรอยู่ที่ 25,000 เพชรนะครับผมหรือประมาณ 20,000 เพชรนั่นแหละผมจะสุ่มให้มันหมดเลยนะครับว่ามันจะได้ตัวกี่ตัวอ่ะผมเดาเลยน่าจะได้ประมาณสัก2ตัวก็พอนั่นเองตีรอนะผมจัดไปเลยครับ loop แรกไม่ใช่ดิ step แรกนะผม โดยนี้ว่าจะออกเลยหรือเปล่า
おめえはオラに勝てねえ。
โอ้แอนิเมชันกากนะครับผม โอ้ไปเทาไม่ใช่นะครับผมต่อเลยนะผมก็คือคูณ2ต้านะครับผม 1,000 เพชรจัดไปนะครับผม นี่ต่อเลย
オラが相手だ。
โอ้ธรรมดาอีกแล้วนะข้ามเลย โอ้โหเงียบกริบนะครับผม
さあ、かかってこ
หาตะคัดตะโก้ยนะครับผมเป็นโกคูซุปเปอร์ไซย่า3นะครับผมขอได้ป่ะสัก2ตัวครับผู้ชม นี่ถ้าคลิปนี้ไม่ได้เนี่ยก็คือแบบคลิปหน้ามาแน่นอนครับหลังจากผ่านไป loop แรกเนี่ยผมจะเร่งคลิปให้มันจบแล้วครับผมคือเร่ง เป็นไอเอทไม่ใช่ดิเป็นโลกของอะไรอะ เขตหิมะนั่นแหละครับเขตน้ำแข็งนะผมแล้วก็ต่อยท้องนะครับผม เป็นไงฮะ เป็นภูทองนะครับผมเป็นซุปเปอร์ไซย่าบลูนะครับผม โอเคโกคูชนะนะครับผมมีลุ้นนะครับผม โอเค โอเคนะครับผม LF นะครับผมข้ามไปเลยฮะ โอ้เป็นโกคูซุปเปอร์ไซย่า4นะครับผม แล้วก็เป็นช้างนะครับผมโอ้โห รอบนี้ตัวละคร Legendary Legend Limited นะครับผมเลยมาหนึ่งตัวนะ โอเคเราข้ามไปต่อเลยไม่สนใจนะผมตัวขี้เกลือนะผมรอบฟรีต่อไปฮะ
やるしかねえか。
โอ้พอร์ตเดียวข้ามเลยแล้วกัน โอ้ขี้เกลือนะครับผมโอ้โห นี่ละกันพยายามตัดให้มันสั้นลงนิดนึงเพราะว่าแบบจะได้แบบ สุ่มจริงๆจังๆก่อน เดี๋ยวค่อยตัดเดี๋ยวค่อยเร่งคลิปนะผม
โอเคนะผมก็อยู่เข้ามาอยู่ในทางด้านของเว็บของซอมบี้รันนะครับผมก็เนี่ยซอมบี้รันเนี่ยมีหลายหมวดหมู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นหมวดหมู่ของดองเพชรวันพีซบอตี้รัน บีดเว็บโซนะครับผมแล้วก็บอลเลเจนด์นะครับผมแล้วก็แบ็คโคเวอร์เอ็มนะครับแล้วก็โซโล่เลเวลลิ่งนะครับแล้วก็วันพีซอะไรทริครูดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมแต่ตอนนี้เราอยู่ในหัวข้อของ Dragon Ball Legends นะครับผมโอเค เดี๋ยวให้เรากดเข้าไปนะผมซึ่งกดเข้าไปแล้วเนี่ยตอนนี้ท่านในมือถือเนี่ยมัน lag มากเลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมกดข้ามไปแล้วโอเคนะผมพอกดข้ามมาแล้วนะผมเราก็จะมาอยู่หน้านี้นะผม ตรงนี้เตือนไว้ก่อนนะเพราะว่า หนึ่งอะจะไม่ได้การันตีจะไอตรงสุ่มเลยครับผมเนี่ย มีโอกาสได้เกลือนะผม 5% ได้รหัสนะก็คือแบบจะไม่ได้คือมันไม่ได้การันตี 100% นะผมแต่ว่าถ้าเป็นรหัสเนี่ย400ขึ้นไปอะไรเงี้ยของพวกนี้มันคือมันการันตี 100% นะผม แล้วก็ระวังนะผมระบบมันต้องดูระบบด้วยครับผมมันจะมีเขียนอยู่ว่าระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS นะครับผมนี่ฮะระบบ Android ก็จะเป็นรูปPlay Store แล้วก็ของ Android ก็เป็น App Store นะผมโอเคประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมมีงบเท่าไหร่วะเดี๋ยวผมไปส่องกัน ตอนนี้ผมมีงบอยู่ที่ 1,600 นะผมก็จะไปจัดแบบสุ่ม10 บาทนะผมเดี๋ยวผมสุ่มโชว์นะผม เอามาสักประมาณเท่าไหร่อ่ะ100ก่อนเลยนะผมเปิดหัวนะผมยิ่งเราเปิดสูงแล้วมีโอกาสได้สูงนะผม 5% นะผมมีโอกาสได้รหัสนะผมว่าสุ่มตั้งแต่ 35,000 ถึง 104,000 เพชรนะผม โอเคนะผมกดใช่ไปเลยฮะซิกรีโบนะผมว่าจะได้ปะ ต้องขอให้มันได้แหละโอ้ไม่ได้นะผม ก็คือเกลือนะผมคือไม่ได้อะไรเลยนะ โอเคไปฮะ100แรกนะผมเดี๋ยวผมเอาแค่200เพชรก็พอนะ ไม่ต้อง200หรอกสุ่มทีละ50นะครับผมไปแล้วไปต่อเลยครับปุ้มนะครับผมได้ต่อปะ ต้องได้ครับผมโอ้โหเกลือซิกดีโบนะผมเกลือนะ โอ้โหเงียบกิ๊บเหมือนเดิมเวลาสุ่มเนี่ยไปฮะปึ๊บนะครับผมจะได้เปล่าวะ5เพชร เอาเกลืออีกแล้วนะ โอ้โห มันเกลือเหลือเกินเกลือเหลือเกินโอเคไปต่อฮะ โป้ง550เพชรนะผมไปฮะ50เพชร ได้มา1 ID นะครับผมสวยนะผมจัดไปนะผมก็นั่นแหละตอนนี้ผมหมดไปที่เท่าไหร่วะ250 บาทปะน่า250 บาทนะผมได้มา1 ID นะผมแล้วผมก็ จะเข้าไปดูในเกมแล้วนั่นเองโอเค ระบบ Android อะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะเซ็นเซอร์ไว้นะผมไม่ได้กินหรอกนะจัดไปนะ เดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ในเกมกันต่อเลย
มีการโหลดนิดนึงนะ โอ้ ข้ามเลย ขี้เกียจรอนะผม โอ้โหบาดักนะครับผมบาดักโบราณนะครับผม ออกมาปุ๊บโอ้โหคนเขาได้กันเต็มอ่ะเสียใจว่ะ นะครับผมไปต่อเลยหลังเที่ยงคืออะไรหลังเที่ยงนะครับผมแต่ว่า
俺にやらせろ、カカロット。
โอ้โห คลิปนี้หลังเที่ยงแต่ว่าลงอาจจะลงตอนกลางคืนนะครับผม
この力。
โอ้พิโกโล Yellow นะครับผมหรือพิโกโล Awaken นะครับผมร่างที่เป็นร่างแบบ ร่างทั่วไปครับไม่ใช่ เขาเรียกไงมันยังไม่แปลงร่างนะครับผมอันเนี้ย คูณ2ไปแล้วนะผมได้ step ที่3นะใน loop 2
おめえを
โอ้ ข้ามไปเลยโอ้โหพอข้ามปุ๊บเงียบกิ๊บนะผม เอามาทำไมเยอะแยะนะครับผมตัวเกลือนะ
おめえはオラに勝てねえ。
โอเคเป็นขั้วโลกเหนือนะครับผมขั้วโลกใต้แล้วแต่นะผมเรียกไม่ถูก เป็นซูเปอร์ไซย่านะผม โอ้ข้ามนะผม โอ้โหเบจิต้ามาแล้วผมเบจิต้าสี่นะผมมึงไปรวมร่างกับไอ้ร่างเมื่อกี้เลยไปสเต็ปฟรีฮะไม่ต้องคิดอะไรเยอะ คิดมากปวดหัวนะครับผมตอนนี้ผมก็เริ่มปวดหัวแล้วนะ จะเค็มขนาดนี้จริงดิท่านผู้ชม โอเคไปฮะ
おめえを
โอ้3พอร์ตนะครับผม เดี๋ยวลุ้นนะว่ามีบายดักต่อยลงมาหรือเปล่า ไม่มีนะผมข้ามไปเลยนะครับผมไม่เป็นไงฮะโอ้โห เฟกเอา เฟกเอาเป็นอะไรฮะ โอ้เป็นหมาป่าขี้เลื้อนนะครับผมเป็นภาคหมาป่าซุปเปอร์ไอ้ภาคซุปเปอร์นะครับผม ตัวหมาขี้เลื้อนนะครับผมไม่ใช่นะ โอเค ต่อไปฮะ step ไม่ใช่ loop ที่4นะครับผมมาครับผมเปิด loop ที่4แรกนะครับผม จัดไปนะครับผมนี้มีการโหลดช้านิดนึงนะครับผมอุ้ยเฮ้ยโหลดนานแบบนี้เอาวะเฮ้ย เพิ่มดาวหรือว่าตัวใหม่เรามาลุ้นกันนะ
おめえをぶっ
แต่ทรงนี้น่าจะเพิ่มดาวแหละข้ามไปเลยฮะ ไม่รวมร่างนะครับผม
おめえをぶっ
โอ้ดราก้อนบอลนะครับผมแล้วก็โกคูบลูนะครับผมแล้วก็โกลเด้นฟิเซอร์นะครับผมแล้วก็เป็นโลกของดาวนามิกระเบิดนะครับผม มีลุ้นนะอันนี้
オラの
โอ้โหภูขาวนะครับผม
私のパパ、
โอ้เป็น
とても強いの。
บูล่านะผมเบจิต้าไอตัวนี้ค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับผม จริงด้วยครับผม ก็ดีนะครับผม แต่ไม่มาก็จะดีกว่านะครับผม เพราะว่า มาทำไมอันนี้เซนไคได้นี่เจ๋งนะครับผม เซนไคได้ละโกหังเขียวนะ โอเค ถ้าเหลือเดี๋ยวเปิดโต๊ะโกหังเพิ่มด้วยนะผม จะเข้าลูป5 ผู้ชม
オラが相手だ。
โอ้ต่อไปไปเขียวนะผมไม่ต้องลุ้นนะไปเลยนะข้าม ผมขี้เกียจรอนะผม คลิปนี้โคตรจบไวอ่ะถ้างั้นน่ะ เดี๋ยวก็ต้องมาแก้มือรอบหน้านะผม ทุกคนหมดเท่าไหร่กันบ้างครับช่วยคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะ ผมมันโคตรเกลือตอนเนี้ย อันนี้เสียงที่แบบเหมือนแบบจะร้องไห้ไม่ใช่นะผมก็อึกนะผม เป็นหาเทพชินลอนนะผม ไปอาจากโก้นะครับผมมึงเอายันมาด้วยไม่ต้องมาติดตัวนะครับผมโอเคนะผมสรุปเป็นลูปที่5นะผมลูปที่5ไปนะสเต็ป1โอเคมีการโหลดดาวนะผม
おめえはオラに
เป็นไอ้ไม่สีทองนะผม ไปฮะ มีลุ้นฮะ โอ้ ตามไปเลยนะผม ตัวอะไรเนี่ย โอ้ LF มาตัวเดียวนะ เอามาทำไมอย่างนี้เอ้ย เวจิโต้นะเวจิโต้อะไรซุปเปอร์ไซย่าเวจิโต้นะผมเป็นร่างเก่านะเอามาทำไมนะครับผม ถ้าเป็นแบบร่างที่มันล่าสุดเนี่ยจะดีกว่านะแต่ว่าปกติแหละเกมรีเกลือนะเกม Legend เกมขี้เกลือนะครับผม โอ้ยเรือเจ้าคูณ2มีอยู่จริงปะเนี่ยเฮ้ยพี่ชาย loop 5เลย step 5แล้วนะเอ้ย loop 5ไม่ใช่ step 5 loop 5โอเคแล้วเป็นไงฮะโหลดนานขนาดนี้นะผมออกให้แล้วนะผมตายนี่คือออกแน่นอนนะ ไม่ออกเนี่ยนะ ให้ผมเนี่ย ไม่ทำอะไรแค่นั้นแหละพูดไว้เฉยๆนะ นะครับผม ต้องออกแล้วแหละ
オラが相手だ。
โอ้ ต่อไปฮะข้ามไปฮะ โอ้โกลเด้นฟีเซอร์กากนะครับผมโอ้ยยังได้ ผมได้กันไปครับผมโอเคไปนะที่3นะครับผมเหนื่อย จะได้กี่โมงนะ
オラが相手だ。
โอเคยันจากโก้แล้วก็เป็นโคโล่งนะครับผมมีโอกาสลุ้นนะครับผม ขอให้เป็นภูลุงนะครับผมเอ้ยต่อยตายว่ะโกคูตายโกคูตายนะครับผม โกเวนโกคูบูนะ โอ้ ลุ้นให้มันหน่อยลุ้นให้มันหน่อย โอ้ โอ้มาทำไมเนี่ยเอาแบบฟิวชั่นนี่เฮ้ย เฮ้ยเอามาแบบฟิวชั่นนี่เฮ้ยไม่ต้องเอาที่แบบยังไม่ฟิวชั่นเลยเพื่อน ไอ้ นี่มันอะไรของมันเนี่ยเฮ้ย พระเจ้าช่วยนะผมฟรีแล้วนะผมตอนนี้
おめえはオラに。
เฮ้ยมาอีกรอบนึงแล้วว่ะเฮ้ยท่านผู้ชม นะผมมาต่อเนื่องเลยนะผมยันจากโก้กับไอ้ท้องฟ้าไอ้เนี่ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงผมบ่นนะผม อุ้ยนี่แหละภูลุง ขอ ขออะไรก็มานะผม ขออะไรก็มานะผม ขอภูลุงก็ภูลุงนะผมมาดิ นะครับผมมีโอกาสได้นะตัวละคร อันต้าจะได้หรือเปล่า หรือจะเป็นตัวละคร Legend Limited มาลุ้นกันนะผม นั่นแหละได้แล้วท่านผู้ชม
くだらん。
ต้องให้มันได้แบบนี้ดิ
最高だぜ、ベジータ。
俺は孫悟空でもベジータでもない。俺は貴様を倒す者だ。
นี่ได้แล้วผมอันต้าซูเปอร์ไซย่าสี่โกจีต้านะครับผมนี่ โคตรเท่ระดับประการนะครับผมมือได้แล้วนะครับผมคือพูดปุ๊บขอภูแล้วภูลุงใช่ป่ะแล้วก็ไอ้โลกขั้วโลกเหนือมันได้อีกแล้วนะผม ไปฮะ จะได้อีกตัวป่ะ หรือว่าได้ตัวเดียว ตัวเดียวนะผม ได้มาหนึ่งตัวนะผม ตัวค่อนข้างที่โอเคนะผมแต่ว่า คิดว่าผมจะ ผิดคำพูดเหรอครับว่าจะสุ่มไม่หมดนะครับผม แบบนี้ต้องสุ่มให้หมดนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะ ได้มาแล้วตัวหนึ่งครับผม โอเคได้มาแล้วตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็ไม่สุดนะครับผมไปฮะต่อเลยต่อเนื่องนะครับผม นี่ไปฮะ โคตรดีใจอะท่านผู้ชมแม่งได้แบบได้ตัวหนึ่งอะ คือก็โอเคนะผมสำหรับ20,000เพชรก็ได้มาตัวหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะดีแหละถามว่าเกลือมันก็เกลือแหละแต่ถ้าได้มาอีกตัวหนึ่งเนี่ยโคตรจะดีนะผม
オラが相手だ。
เฮ้ยมาอีกแล้วท่านผู้ชม เป็นโกคูบูนะครับผมแล้วก็ยันจากโก้นะครับผม โอ้โหอะไรนะเนี่ย เซอร์ไพรส์ผมเกิน แล้วเป็นภูนี้นะผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ อ่ะข้ามนะผม โอ้ LF
さ
โอ้โหนะครับผมทำให้ตกใจต่อเนื่องเลยครับผม เหลือจะเชื่อนะครับผม3รอบติดนะ โอ้โหไปฮะเหล็กคูณ2ครับผม ก็ทำให้ตกใจทำไมนะครับผม มาต่อเนื่อง3รอบเลยนะผมไอโคโลกเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะผม
おめえはオラに勝てねえ。
เป็นดราก้อนบอลระเบิดนะครับผม นี่ไม่รู้ลุ้นตัวอะไรแหละจำไม่ได้ละ ตอนฟิวเจอร์ปะ ตอนฟิวเจอร์
オラの全力だ。
โอเคภูทองครับผม ข้ามเลยนะผมโอ้โห เป็นทางด้านของโอ้โหตัวที่เกลือนะผมดีแล้วที่ข้ามนะ มันก็รอมันก็ได้เกลือนะผม ไปครับผม step 3 loop เท่าไหร่ loop เท่าไหร่แล้วไม่รู้ loop 6 loop 7ปะไม่รู้อะผมลืมละ โอเคนะโหลดน้ำแบบนี้นะผม up ดาวหรือเปล่า
やるしかねえか。
โอ้ข้ามเลยครับผมเกลือเนี่ย โอเคเป็นโกคูจีทีโง่ง่อยนะครับผมไม่โง่นะโง่ง่อยนะครับผม เอาดีแต่ก็ยังไงก็โอเคแล้วผมถือว่าคลิปนี้เนี่ยเราสำเร็จนะผมไม่ได้แก้มือเนาะพอบอกจะแก้มือเนี่ยออกมาให้ทุกครั้งนะผม ไปฮะ step ฟรีนะผม จะได้ปะ
オラが相手だ。
โอเคนะผม โอเคเป็นเบจิต้าบูนะครับผมแล้วก็เป็นเขาเรียกไงเป็นโคโลกนะครับผมไปดิ พอลุ้นนะนี่พอลุ้นอีกตัวนึงนะ โอ้โห ไม่ต้องมาล็อกพี่ชายเอ้ยถ้าขนาดเนี้ย มาทำไมเยอะแยะวะ ตัวมึงเล่นไม่ได้แล้วเล่นไปก็พาลาเพื่อนเขา แม่งแดกกะไอเขาเรียกไงแดก energy ชิบหายเลยแดกขี้ชิบหายเลยแบบแดกเยอะมาก ท่านผู้ชมเอ้ยจะเป็นลมนะครับผม โอเคเหลืออีก 2,000 เพชรนะครับผมเดี๋ยวไปดูว่า500เพชรเนี่ยจะได้เปล่า แต่ว่าเดี๋ยวไปหารับนะครับผมนี่โอเคโหลดโดสักนิดหนึ่งนะครับผม ขอได้บ้าดาบทั้งหรือบาดักเนี่ย
おめえはオラに勝てねえ。
โอ้ดากันบอลนะผมข้ามไปเลยผมขี้เกียจลุ้นนะผม โบลีเกลือนะผม เราต่อมาขึ้นด้วยโบลี่นะครับผมใช่ปะ เห็นไหมเดาถูกนะครับผมตีเดาหวยไม่เดาถูกมานั่งนะครับผม เฮ้ยอัตราคูณ2นะครับผมไปนะครับผม step ไอ้ loop 2นะครับผมไอ้ step 2นี่พูดมั่วหมดแล้วนะผมตอนนี้ลวนนะผมได้มาตัวหนึ่งนะ
おめえはオラに
โอเค ลุ้นบาดักหน่อยนะขอบาดักขอบาดัก โอ้ไม่บาดักนะผมแต่ลุ้นว่าภูสีอะไร โอ้ อะไรกันเนี่ยท่านผู้ชม เดี๋ยวหามาอีก500เพชรดีกว่าเดี๋ยวเรามาต่อเลยนะผมไปหาเพชรมาเพิ่มแล้วก็เป็นลูปสุดท้ายแล้วนะผมของอันนี้โอเคแล้วก็มีสเต็ปฟรีด้วยเนาะโอเคดูดิมันจะได้ปะ ได้เสียงแก๊ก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 นะผมพัดลมมันจะซีเวงมงเทงแล้วผม นะไปนะผมโหลด โอ้เงียบกิ๊บนะผม ไม่มีเฟสองเฟสเอาไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นเลยนะผมโอ้โห เป็นโกคูซูเปอร์ไซย่าบลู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 นะผมไปฮะสเต็ปฟรีนะผมไม่หวังอะไรเลยนะผมก็จะได้รีบปิดคลิปนะผม โอเคมีโหลดไหนนึงนะผม แต่ก็ไม่น่าได้นะผมถ้าได้ก็โอเคนะ
やるしかねえか。
โอ้โห1พอตนะผม โอเคนะผม ก็สรุปก็คือ โอเคก็ประมาณนี้เลยได้
さて、おめえはどれだけ俺を楽しませてくれるんだ？
นะผมก็เรียบร้อยไปแล้วนะผมสำหรับ 20,000 เพชรนะครับผมก็ได้มา1ตัวนะครับผมถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะผมเพราะว่ามันจะมีช็อตหนึ่งนะผมช็อตไฮไลท์เลยก็คือเขาเรียกไงโคโลนะครับผมแล้วก็ยันจากโก้ครับมาติดต่อกัน3ครั้งนะผมแต่ว่า1ใน3เนี่ยคือได้มา1ตัวนั่นเองก็คือว่า 20,000 เนี่ยเราจบ quest เป็นที่เรียบร้อยนะผมภารกิจของเราก็คือจบนะครับผมแล้วก็ ID นี้เนี่ยถามว่าเพชรหมดแล้วจะทำอะไรก็เป็น ID ดองนะผมก็ถามว่าจบแล้วจะทำอะไรก็ไม่น่าทำอะไรนะผมน่าจะ ปล่อยล้างไม่ก็อาจจะมาหาแกกันมาแจกพวกเราสักคนนะผมโอเคนะผม
さて、おめえはどれだけ俺を楽しませてくれるんだ？
นี่นะผมเป็น ซูเปอร์ไซย่า4โกจิต้านะผมดูแอนิเมชันแป๊บ
最高だぜ。
ดีมากเบจิต้า ฟิวชั่นย่า โอ้นะครับผม เพื่อโชว์กล้ามนิดนึง
俺は孫悟空でもベジータでもない。
ฉันไม่ใช่โกคูและไม่ใช่เบจิต้าแต่ฉัน
俺は貴様を倒すものだ。
คนที่มาจัดการแกยังไงล่ะวู้ฮือฮือฮือนะครับผม หนีโคตรเฟี้ยวนะครับผม โคตรเท่นะผมไม่มีอะไรจะเท่มากกว่านี้แล้วผม art อันนี้โคตรเท่นะผมพูดตรงนะ เรียกว่าเท่นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเองก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมมีแจ้งนะผมและอย่าลืมนะผมเว็บของ Zombie Run นะครับผม นะครับผมก็ไปแล้วครับทุกคนขอบคุณครับที่รับชม